สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆเช้าวันอังคารที่ 24 เดือน 10 2566 ค่ะ วันนี้อยู่ที่เวิ้งสถานีกรุงเทพหัวลำโพง จะ 8 โมงแล้ว ตอนนี้ยังไม่เห็นว่ามีขบวนใดๆเข้ามา 8 โมง 1 นาที ขบวนธรรมดาที่ 281 กำลังออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ส่วนด้านหลังขบวน 356 จากบ้านหนองปลาดุกกำลังเข้ามาเช่นกัน เดี๋ยวจะติดขบวน 356 เข้าไป เพราะวันนี้ขบวนธรรมดาที่ 372 รู้สึกว่าจะล่าช้าไป 3 นาที 281 วันนี้ 4523 มา 356 เจอนี่ด้วย อุ้ยผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ใช่
ผู้ชาย เจอหนุ่มขึ้นรถไฟ ตาบูบี
โดนไปโดน
ขึ้นมาจากไหนกันเนี่ย ขึ้นมาจากไหนกันเนี่ย
มาจากอุบลค่ะ
มาจากอุบลเลย อุ้ยเก่งจังเลยลูก โอ้ยหนูสบายเลย
ขึ้นบ่อย
ขึ้นบ่อยเหรอคะ
ตั้งแต่เล็กๆเล็กแล้ว
เมื่อกี้ขึ้นรถมา เห็นน้องหมา โหหยุดถ่าย 356 เลยค่ะ ถ่ายน้องหมาแทน ชื่อน้องไข่ตุ๋น น่ารักมากๆ ทุกคนสามารถที่จะนำน้องหมาขึ้นบนรถไฟได้ แต่ว่าต้องเป็นชั้น 3 และชั้น 2 พัดลมเท่านั้น ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดมีน้องหมาที่น่ารักอยากจะลองพาขึ้นรถไฟ ก็สอบถามที่การรถไฟได้ค่ะ ตอนนี้ขบวน 356 เข้ามาในชานชาลาที่ 11 เมื่อกี้หลงไปเลยว่าเข้าชานไหน เพราะมัวแต่ถ่ายน้องไข่ตุ๋น ผู้โดยสารลงจากรถแล้วก็กลับออกไป เดี๋ยวจะไปรอขบวน 372 วันนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าชานชาลาที่เท่าไหร่ พอเข้าล่าช้า วันนี้ขบวนธรรมดาที่ 372 จากปราจีนบุรีกำลังจะเข้ามาในชานชาลาที่ 5 เสียเวลาราว 3 นาที ตอนนี้กำลังจะเข้ามา 8:16 นาที นากำลังเข้ามา ก็ถือว่าไม่ล่าช้ามาก ถึงสถานีกรุงเทพ 8:16 นาที4206 อัลสตอม จอดซ้อนคันกับดาวเวนพอร์ตปาดา เจ้าหน้าที่ทำการถอดสลักออก จากริ้วและหัวรถจักร วันนี้ผู้โดยสารลงสถานีกรุงเทพหัวลำโพงเยอะ201 เข้ามาเตรียมขบวนเร็วค่ะ 4304 อัลสตอม ปู่ GEK ตอนนี้กำลังลากริ้วขบวนธรรมดาที่ 372 ออกไปพักไว้ในชานชาลาที่ 12 หัวรถจักรกำลังตามออกมา ส่วนขบวนพิษณุโลก ก็เตรียมขบวนเรียบร้อย ผู้โดยสารขึ้นหมดแล้ว ผู้โดยสารก็ขึ้นไปบนขบวน แต่จะออกจากสถานีกรุงเทพ 9:30 ค่ะ คงไม่ได้รอส่งเช่นเคย นะ 4206 ออกไปแล้ว ไม่รู้ว่าวันนี้จะยังทำขบวนธรรมดาที่ 371 อยู่หรือไม่ ถ้ามาทันก็จะได้ขึ้น ริ้วที่อยู่ในชานชาลาที่ 3 เป็นริ้วของคุณทวดที่ทำขบวนเป็นริ้วขบวนของคุณทวดที่ทำขบวนพิเศษ 901 902 เมื่อวาน ยังไม่ได้เก็บ มีพ่วงตู้ร้านอาหาร และตู้ JR West ด้วย แล้วก็ด้านหลังจะเป็น T5183 วันนี้มาทันขบวนธรรมดาที่ 371 ได้อันสตอม 4140 เดี๋ยวไปเจอกันที่หัวหมากค่ะ เหลือเวลาอีกแค่1 นาที รถจะออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ใจแทบลั่น 4414 วันนี้ขบวนธรรมดาที่ 313 กำลังเข้ามาทำขบวนเมื่อกี้ สปรินเตอร์เปิดเครื่องทำไม สถานีหัวหมากค่ะ คนลงเยอะมากวันนี้ สัญญาณปล่อยรถแล้ว ขบวนธรรมดาที่ 371 วันนี้ได้อัลสตอม 4140 ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัย วันนี้เรื่องราวดีๆ ความประทับใจในการขึ้นรถไฟ เดี๋ยวจะลงในคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อน เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ